มีปัญหาเรื่องใต้ตาลึกแล้วก็หมองคล้ำค่ะ
ปรับรูปหน้าด้วยฟิลเลอร์กันนะครับ
ใต้ตาที่หมองคล้ำนะคะก็ดูขาวสว่างขึ้นแล้วก็ส่วนร่องแก้มนะคะ ก็ดูตื้นขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะฝนนะคะ วันนี้เข้ามาให้คุณหมอดูแลเรื่องใต้ตาค่ะ ที่มีปัญหาเรื่องใต้ตาลึกแล้วก็หมองคล้ำค่ะ แล้วก็ร่องแก้มค่ะ ที่ทำให้ดูหน้าดูแก่ดูมีอายุค่ะ อยากให้คุณหมอช่วยดูแลให้ว่าจะช่วยปรับรูปหน้าให้สวยขึ้นยังไงค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาปรับรูปหน้าด้วยฟิลเลอร์กันนะครับสำหรับน้องคนนี้นะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าหน้าของน้องเนี่ยสวยมากนะครับแต่ว่ามีร่องใต้ตานะครับที่ดูคล้ำนะครับแล้วก็ร่องแก้มนะครับที่ดูทำให้ความสวยของน้องเนี่ยยังไม่สมวัยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟิลเลอร์จะช่วยปรับรูปหน้าของน้องคนนี้ได้ยังไงบ้างนะครับ ครับก็จะเห็นว่าร่องใต้ตานะครับรวมถึงร่องแก้ม ตื้นขึ้นแล้วก็เต็มมากขึ้นนะครับครับผลลัพธ์ของฟิลเลอร์นะครับหน้าที่สวยอยู่แล้วก็สามารถสวยขึ้นได้อีกนะครับ
หลังจากได้ฉีดฟิลเลอร์นะคะใต้ตาที่หมองคล้ำนะคะก็ดูขาวสว่างขึ้นแล้วก็ส่วนร่องแก้มนะคะ ก็ดูตื้นขึ้นค่ะทำให้ใบหน้าดู สวยใสแล้วก็ดูเด็กลงค่ะ